นาทีนี้บีบหัวใจสุดๆครับ ขอเสียงเชียร์ดังๆฮะจากทุกท่านที่อยู่ในหอนี้หนึ่งครั้งครับ ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว เราจะประกาศกันนะฮะตำแหน่งต่างๆของทีม Miss Grand Thailand 2025 เริ่มจากรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ยินดีด้วยครับกับรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand กรุงเทพมหานคร เรามาต่อนะครับกับรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand ลำพูน ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ Miss Grand ลำพูนครับกับรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand ปีนี้ สวยงามครับ ขอบคุณมากครับมิสแกรนด์ลำพูน เรามาต่อกันทันทีครับ กับรองอันดับ2 Miss Grand Thailand 2025 รองอันดับ2 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand ลำปาง นี่คือรองอันดับ2 Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand ลำปาง
ภูเก็ต ผมให้ภูเก็ต
และตอนนี้ เหลือเพียงแค่2ท่านบนเวทีของเราครับ1ท่านจะได้เป็น Miss Grand Thailand ปี 2025 สองท่านนี้ครับสองท่านเท่านั้นครับ มงจะลงที่ใครวันนี้ครับขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยรักใครเชียร์ใคร พูดมาตอนนี้เลยครับ จะเป็นใครครับ มิสแกรนด์ปีนี้ครับจะมาจากจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดขอนแก่นครับ ขอเสียงเชียร์ดังวันนี้ครับ เชียร์ใครครับ รักใครว่ามาเลย คนหนึ่งเป็นรอง Miss Grand Thailand อีกหนึ่งคนเป็น Miss Grand Thailand ปี 2025 Ladies and gentlemen, and Miss Grand Thailand 2025 is Miss Grand, Miss Grand, Miss Grand Phuket! ขอแสดงความยินดีด้วยครับ The Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand Phuket ขอเชิญน้องลินนะครับ มอบมงกุฎให้กับ Miss Grand Thailand ในปีนี้ครับต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สนุกลุ้นและตื่นเต้นตลอดทั้งค่ำคืนอย่างแน่นอนและในสุดท้ายครับเราได้ Miss Grand Thailand ปี 2025 ไปเรียบร้อย ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งครับ ให้กับ Miss Grand ภูเก็ต Miss Grand Thailand 2025 และแน่นอนครับ นั่นหมายความว่า Miss Grand ขอนแก่นครับ เป็นรองอันดับ1 Miss Grand Thailand 2025 ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธอครับ ซึ่งเธอจะปฏิบัติหน้าที่แทน Miss Grand Thailand หากเธอไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของเธอได้นะฮะ สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Miss Grand ขอนแก่นอีกรอบหนึงครับ รองอันดับ1 Miss Grand Thailand 2025 นี้ และสำหรับช่วงนี้ครับ เราได้ Miss Grand Thailand ไปเรียบร้อย ขอเชิญเธอ First Walk ครับ เรียกว่าเหมาะสมจริงๆครับกับการที่รับตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้ของเรา เธอจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับในการประกวด Miss Grand International 2025 ที่ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพในเดือนตุลาคมนี้เอง อย่าลืมมาส่งกำลังใจครับ ส่งเสียงเชียร์ให้กับเธอนะฮะ กับการลุ้นคว้ามงกุฎ Miss Grand International 2025 คืนวันที่ 18 ตุลาคมนี้ และในวันนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีม Miss Grand Thailand 2025 ทุกท่านเลย รวมไปถึงขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะฮะ รวมไปถึงผู้อำนวยการกองประกวดทั้ง 77 จังหวัดครับห้องเสื้อดีไซเนอร์ทุกท่านครับ ทีมงานทุกคนทั่วประเทศไทยครับ ที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยครับ กว่าจะมาถึงวันนี้จบลงในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โห เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการครับ และค่ำคืนนี้ฮะต้องขอบคุณทาง MGI Hall ของเราครับ แล้วก็ Grand TV ครับสำหรับการถ่ายทอดสดให้กับคนทั่วโลกได้ชม ผลงานครับการประกวดนางงามของ Miss Grand Thailand อีกหนึ่งครั้ง เราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับ ปีหน้าฮะ ในปี 2026 ครับ การเก็บตัวนะฮะ แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆครับ ในเมืองพัทยาครับ Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us here this evening. ขอเชิญสาวๆนางงามของเราครับ จากทุกจังหวัดครับสู่หน้าเวทีครับ และต้องขอเสียงปรบมือ ดังๆ เป็นครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้ให้กับพวกเธอครับ ขอบคุณมากเลยจาก Miss Grand Thailand 2025 Have a grand night ขอบคุณมากครับผม สวัสดีค่ะ